สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมพรานบ้านๆครับนะแล้วก็นะครับกลับมาที่กองร้อย ยามเช้าๆวันนี้พรานบ้านๆก็จะไปนะครับรอพอหลวงตาเหมือนเดิมนะครับ เราก็ปฏิบัติหน้าที่กันนะครับยามเช้าๆครับก็มากับน้องชายนะครับ น้องซูเปวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปเก็บอาหารกันครับไป
ได้
เพื่อนๆเราก็เป็นเด็กวัดครับวันนี้นะ เดี๋ยวปิโตครับ กับหลวงตา แล้วก็มานะครับรอพอหลวงตา บิณฑบาต เช้าๆดู <laughs> นะ ดู เจ้ากระเดยก็มา เจ้ายาวนะครับ องครักษ์เรา <laughs> เดินไปไหนไปด้วยครับเนี่ยขนาดมาหลอกพ่อหลวงตายังไปด้วยเลยยี่ชอบมาก รักมากๆครับ เด็กๆ <laughs> เข้าป่าขึ้นป่าขึ้นเขาก็ตามนี่ขนาดมาบิณฑบาตก็ยังมาด้วยครับเช้าป่า
เดี๋ยวเป็นปลา
ใส่บาตร
อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลังเจริญ
ก็พอเรารับข้าวรับแกงเสร็จนะครับ เก็บแกงเสร็จก็เดินนะครับ ไปต่อครับ หลายบ้านนะครับ ก็เป็นชุมชนไทยพุทธนะครับ ก็เล็กๆก็ชอบทำบุญนะครับ ชอบทำบุญใส่บาตรนะครับเช้าๆอากาศดีครับวันนี้นะแต่ยังไม่ร้อนเลยเช้าๆ <laughs> น้องๆเรา วิ่งตามตลอดไปไหนไปด้วย <laughs> เด็กๆเด็กๆ โก็มีน้องๆนะครับ มาช่วยกันดูแลความปลอดภัยนะครับ ยามเช้าๆนะครับ รอพอหลวงตา นี่ลุงก็ใส่บาตรทุกวันนะครับ ยามเช้าลุงก็ใส่บาตรทุกวันเลย
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขัง พระลังเจริญพรโยม
นะครับ ใส่บาตรเสร็จเก็บกับข้าว นะครับ เอาอาหารใส่ปิ่นโต ครับ หลวงตาก็ให้พร นะครับ เราก็เดินต่อ หลายบ้านนะครับนะก็เป็นชุมชน ไทยพุทธนะครับ ที่อยู่นะครับ ที่กองร้อยที่เราเป็นเขตรับผิดชอบของกองร้อยของเรานะครับ ก็มาดูแลความปลอดภัยนะครับ ทั้งมารักษาความปลอดภัยทั้งกลางวัน ทั้งวันครับ แล้วก็ นะครับเวลาเช้าๆที่หลวงตาบิณฑบาต เราก็มารักษาความปลอดภัยด้วย นี่วันนี้ มีนะครับ เทศกาลสงกรานต์ นะเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็มีนะครับลูกสาวมาจาก นะครับกรุงเทพวันนี้ก็มาทำบุญ ใส่บาตรด้วยครับ แต่กล้องเรายิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยวันนี้ เห็นสาวๆ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขัง พลังเจริญพร
เอ้ยน้องเติ้ลน้องเติ้ลครับคนนี้
มีสีจัง กินเป็ดเหรอ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขัง พลังเจริญพรโยม
เดี๋ยวมาดูลุงให้อาหารไก่ โอ้ลุงสวัสดีครับ
ครับครับ
<laughs> เด้อ ไก่เยอะเลย อะไรนี่ครับลำ
รำกับหยวกแล้วก็
อ๋อ
อาหาร
อ๋อลำกับหยวกกล้วยแล้วก็หัวอาหารครับ
อาหาร
เดี๋ยวไก่กินดีเลย เช้าเช้า <laughs> ดูมันรักไม่รักเจ้ายาว เห็นไหม ไปไหนไปด้วยครับ ขึ้นป่าขึ้นเขา ครับขนาดเรามารอพอ ครับหลวงตายังมาด้วยเลย นะครับ นี่ อันนี้ผ่านบ้านๆก็ไม่รู้ว่านะครับ เป็นต้นกล้วยอะไรดู
มันกินที่
ใบออกเป็นช่อเลยครับ สวยงามเลย
ใช่
นะ นี่เห็นไหม <laughs> เรียงสลับอย่างดีเลยครับ อย่างสวยเลย
ใช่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 
ดูเพื่อนๆสวยงามมาก เดี๋ยวครับเจ้ายาวองครักษ์หลวงตาวันนี้ ไม่มีใครกล้ากัดแล้วครับ มาตัวใหญ่มากเจ้ายาว เจ้ายาวแห่งเทือกเขาหม้อแต่ ไปไหนไปด้วย <laughs> ดู ตัวใหญ่ ตัวอื่นเขาตัวเล็กกว่านะครับ ไปไหนไปด้วยเลย ขึ้นป่าขึ้นเขานะครับ ก็ตามพรานบ้านๆอย่างเดียวเลย นะ วันนี้เราก็นะครับ รับภารกิจ นะครับรอพ่อหลวงตา
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
นะครับเพื่อนๆหลังจากที่เรานะครับ ปฏิบัติภารกิจเสร็จนะครับ วันนี้ก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับ เข้าป่าบ้างนะครับ ไปเดินขึ้นป่าขึ้นเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมารอพอบ้านไทยพุทธด้วยนะครับหรือว่าดูแลความปลอดภัยให้หลวงตานะครับ วันนี้ผ่านบ้านๆก็นะครับ กลับมาถึงเรียบร้อยนะครับ น้องๆที่ตามไปนะครับ มีเจ้ายาวนะครับแห่งเขามอแต่แล้วก็จุกกระดุยนะครับ ก็กลับมานะครับ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเจ้ายาวตัวใหญ่นะครับ ตัวอื่นไม่กัดเลยนะ ตัวใหญ่มากเจ้ายาวนะครับ เพื่อนๆกลัวนะครับ ไปทางในบ้านก็เดินปกติก็วันนี้ก็มีน้องชาย นะครับ ก็น้องซูเปไปด้วยวันนี้นะครับ น่ารักมากนะครับ ก็นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องของพรานบ้านๆครับผมนะเอาไว้โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ